อ่า สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมฮัทนะครับ อ่า ผมจะมาสอนการใช้ Mobizen ก็โหลดได้จาก Play Store นี่ Mobizen ก็โหลดอันนี้มา เอาเอานี่ โหลดอันนี้มา Mobizen Your Android Anywhere อะไรแล้วก็โหลดมายังเล่นไม่ได้ ต้องโหลด Penguin Samsung เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ มาด้วย โหลดมาไว้ โหลดมาไหมก็ไม่รู้ แล้วก็เนี่ยครับ สองอย่าง ไม่ลบเครื่อง ก็เข้าไปที่ Mobizen แล้วก็ล็อกอินอะไรเรียบร้อย เข้ามาก็กด Record Screen Screen อะไรเนี่ย กดไปนะครับ มันจะอัดได้ อุ้ย อันนี้ไม่รู้ใส่อะไร อันเนี้ยไม่รู้ว่าใส่ไว้ใส่อะไร ใครรู้ช่วยบอกที อันนี้กดตรงนี้จะเป็นการดูคลิปตัวเอง ที่มันเป็นขีดๆนะขีดๆตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ setting อันนี้เอ้ยปิดอัน อันแรกจะเป็นเกี่ยวกับตั้งค่าคิดไว้ไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปปรับมันหรอกเนี่ยปล่อยไว้งั้นแหละอันนี้ปรับความคมชัดอุ้ยนี่เอาสักห้าพออันที่สองก็เป็นการเป็น password อันนี้ล็อกอินใหม่ เปลี่ยนชื่อ อันนี้ก็ไม่รู้คืออะไร รู้บอกที อันนี้ก็การเชื่อมต่อ มีเชื่อมต่อ ยู เอส บี เชื่อมต่อคอม ยู เอส บี อะ Wi-Fi ก็คงรู้ สามจี อะไรเงี้ยคงรู้ Custom Support อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับตรง ตรงจดหมาย น่าจะเป็นอย่างนั้น อันนี้ about อันนี้คืออะไรไม่รู้ กดโอเคไป ก็แค่นี้แหละ ขอจบคลิปแค่นี้แหละฟิว.